ดีกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกมฟ้าคายซามอ่าข้างหลบมันใหม่ไม่เล่นอยู่ไม่ได้นะฮะโอ้โห้เตาเตาครับรถหนเูเจอรถกระเจิดโอ้ผมเนะี่ยอ่านเรื่องราวมันเขามาเที่ยวนะแล้วก็เจอมีวัชลินนะวัชลินแล้วกอย่าถาปะ โอเคสัมต okay, uh ัวเราเองอัตการกล้องเลยไม่เก่งใจกันมั่งเลยอือหืซ uh ัมซุงกาเล็กซีุ่ดว่าซัมซุงกาเล็กซี่ฉันจะดูฉันจะดูมัน แล้วก็โปรแกรมอัดเกมนะก็ผมใช้หลายอย่างนะแต่ส่วนมากจะใช้แล้วเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะเออเดินอะไรเกิดผมว่าเป็นชาวอเมริกาอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้เป็นพี่ชางเรานะครับ Mm, ผมโมฮอคเวยผมก็ฟุ้งเทเลยเาลี่มีเสียงซ้อนนิดนึงนะเพราะผมอยู่บ้านไม่อยากทำอะไรก็เลยมันตั้งถ่ายคลิปเปิดตัวรายการชาแนลม่นะก็อาจจะไม่สดชื่นเพราะตอนนี้กำลังหนึ่งชั่วโมง

มภา like พผมจะโหลดช้าๆนะแต่ว่ามันก็ดูได้ สี see, see. Like day, right? mm ่นะพูดสี่มันคิดอะไรไปไกลขนาดนี้เลยเหรอเล่นทรายจะอกระสาทรายไงเนี่ยภาสาฝนั่งเศก โอ้โหอ,โอ,โอย่างสโลโมชัม่นแล้วผมใช้โปรแกรมถ่ายนี้ทรระล <Okay, well, S 2> ันก็อาจอาจจะแหบบล่ามาแล้วยัาไนก้าเดินมาแบบ ค ah ือมันจะเพื่อนเราเว้มีการจับใครด้วยฮ้ยพี่ช่วยเลยผมสนี้ ีเราทำได้ละ่ะมันคงต้อเป็นเร,นเรนนจะช่วยเรานะ Jeg det. ha den igjen. ืทุกจกนกระโหลกหักเลยอะไรมันจะเทพขนานี้ฟูร oh, <me. S 1> ์น,นี่ให้ตามฉันไปเข่งเยอะฮึ อออให้ตามกทไปนะเาจะตามกทไม่ทำแลนะ มีฉันเฟลนะคะก็ขอไฟด้วยผมไม่เคยอยากตามเกดเกดนั่งไปโกอนตลอดเราก็รู้ทางนะไอเกดจะขนนำก็โหลดโหลดสักครู่นะฮะ 오래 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 오니오 오래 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 오오오오오 ดาเราเห็นีหมฮาชัดาตาหุบตาเนี่ยเออมาต่อเลยนะเมื่อกี้พ่อผมมานะฮะ อู๋ไป check อูแทบไแพ้อืมมันไอโฟนยังไงมันมันมกูตัยแรกเลยนะฮะ เมื่อกี้แม่ผมกับพ่อผมมาเดี๋ยวผมตัดคลิปอ่ะ I see that I'm what the fuck? Mm -hmm. okay. I can't do this crap! Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. ติดต่ใจติใจมันพิ t ดเลย ขอเป็นอยู่กันนะ ตอนนี้เราก็ต้องเงียบสุดๆนะมไม่รู้ผมเงียบทำไมทำไมไม่พากช่กงม่นนะเกมฟาคาฮซามี่ก็น่าเป็นเกมที่ผมชอบเกมหนึนงนะฉากที่พี่เราตายนะ Never should have made that jump. I promise that I take care of it. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. They are going home. Mm home. นะฮะพวกมันจะไปบ้าไปเรื่อยตายไปซะบ้าไปทำไมนึกบ้าบ้า v e มามันดาอโอเจสันมาค่ะมามาถึงว่าอะไรด่าพวกนั้นนะที่ค่ะซาพี่อ่ะ่า่าพี่เขาสลบไม่ถึงวิยิ่งมันต้องสลบนานนะอันนี้สลบไม่ถึงวิ วิ่งต่อนะโคมีฮอด้วยพวกนี้มันจะโหดไปไหนรันบยรันโอ้แักเลยไปแอ๊ปจะซิงโอ้เฟล่อย มีค่าค่าค่าซะใช่ค่าเถอะมีค่าอ๋าสิเออแบบนั้นแหละค่าเลย thank you อาเราให้หมาค่า,าอาเราให้หมีค่าม,มีมีหอยหอยมีเราจะวิ่งไหมนะ เนื่องจากกระโดดพลาดนะจริงๆแนละ้วกระโดดไปไกลว่าน,นี้อืมัมนจะดเด็ดโยะาะต,ตายงั้นละฉากเกมเรนี้นะะก,ก,ก็สวยทุกทุกฉากนะมันบอกอว่าเออเราคนช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือตัวเองโดดแม่งอืมไม่เฟล มีเกียไหมกเกียิเสียใจด้วยผมไม่ชอบมี ไกระสุนหนึ่งนะรันบอยรันอ่าฉากนี้แหละฉากโหดนะฉากโหดสุดไปนะเมื่อกี้จะจะฆ่าฆ่าาเจ้าลาก่อน อืมเชิญขอโทษช่วยขอโทษขอโทษ,ขอโทษทำไมมันเป็นเรื่องปกติเจอสอั่นเนยก็ต้องตายนะมันเป็นกฎ ทันน,นี้ยังไงก็ต้องล้มมันเป็นกฎธรรมชาติยูบิโซพีเซนยูบิโซพีเซนพีเซนอย่แล้วยูบิซซพภูมิใจเสนอ ข้อสามให้สิ่งหาไทยโดยกะลีปักขอน NG บีมิคูแล้วก็จะมีคนช่วยเราไว้นะเหุผลบางอย่างนะ เกาะนี้เขาว่ามันมีกะโหลกอยู่ด้านล่างนะฮะอะบิชอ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 บิชตอนนี้เราน่าจะถ่ายมานานแล้วนะฮะไม่รู้นะ <c oughs> ก็ขอจบคลิปเพียง่นี้นะคะเจอกันคลิปหนะ้าสวัสดีครับ